โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะวันนี้ก็มาพบเราในโฉม นั่งขับขี่กันบ้างนะฮะหลังจากที่ ยืนถ่ายมานานแล้วนะครับผมสำหรับเจ้านี้น้องสนิมนะฮะผมเดี๋ยวพี่จะพาทุกคนไปดู ความแข็งของไมค์ของน้องสนิมนั่นเองนะฮะ ก็ขออภัยด้วยรถไม่ค่อยได้ล้างนะฮะทุกคน ฝุ่นจับหมดเลยนะครับ ก็ ดู ฝุ่นหมดเลย เยอะแช่เยอะแช่ ไปเป้าทะเลอ่ะ
ไปพี่ร้านนี้เผื่อด้วย
ฮะ
ไปเหรอ
ไปทะเลไปทะเล
ไปขับด้วยดี
ไป โชคอะไรก็โอเคหมดนะฮะไม่ได้ขับนานนะ ออกว่างนะฮะ โอ้โห แบบมันโล่งๆมากนะฮะ ไม่ได้ขับนาน เดี๋ยว อีกไม่นานก็อาจจะมีทริปแน่นอนนะถ้าโควิดยัง ถ้าโควิดยังเพิ่มขึ้นอย่างนี้ก็ยังต้องงดอยู่ฮะแต่ถ้า โควิดคลี่คลายก็น่าอาจจะจัดได้ครับผมทริปเล็กๆ โอ้โห วิ่งความเร็วขนาดนี้ไม่อยู่ที่20เองนะ What the fuck? โอ้ยมีแตกด้วย ไม่มัน เหมือนไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะเพราะว่าเราไปจับวิบากแฮนด์เวฟ110มาเยอะนะ พอมาขับนี่แบบอันนี้เลย แล้วแบบมันกว้างไปนิดนึงนะ โอเคเราก็มาถึงสถานที่ที่เราจะมาจับ GPS กันนะครับหมายถึงว่าจับความแข็งความอ่อนของไม้น้องสนิมนะฮะไม่ได้มาจับวัดความเร็วนะเพราะว่า มันถนนแบบโล่งๆไม่มีนะครับต้องออกไปข้างนอกอย่างเดียวนะครับ ถ้าแบบเอาถนนแบบเรียบๆเลยนะ ต้องออกไปข้างนอกอย่างเดียวนะครับผมแต่ก็แถวทางนี้ก็มีทางตรงแบบเรียบๆแต่มันไม่ไกลมากนะครับ แต่มันเป็นถนนสองเลนไงมันอันตรายนะฮะก็เลยไม่อยากจับความเร็วนะฮะแต่จะมาจับเรื่องไม่แข็งไม่อ่อนนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะแข็งสักเท่าไหร่นะครับผม ก็ไม่ได้ใส่อยู่ในหมวกอย่างนี้มานานแล้วนะฮะต้องขออภัยด้วยเพราะว่า หมวกเนี่ยเป็นหมวกที่แบบว่าใช้กันทั่วไปนะฮะไม่ได้เป็นหมวกที่ว่าใส่ไมค์เพื่อติดกล้องโดยเฉพาะนะครับผม อันนี้มันมีแบบมันไม่มีไมค์นะครับอันนี้พูดแบบสดๆเลยนะฮะ ไม่มีไมค์นะครับผม ก็ถ้าเสียงเบาไปก็ขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวเริ่มตรงข้างหน้านี้เลย ก็ต้องบอกก่อนเดี๋ยวจับเป็นของ GPS ด้วย GPS GoPro ด้วยไม่รู้ว่าขึ้นหรือเปล่า แล้วก็เป็น GPS ของโทรศัพท์ด้วยนะครับผม เดี๋ยว ที่เราจะมา วัด อันนี้ไปด้วยนะครับ เดี๋ยวจะวิ่งอยู่ที่เข็มไมล์ชี้ 40 นะครับ เอาให้เข็มไมล์ชี้ 40 แล้วก็เราจะมาดู GPS GoPro ด้วย แล้วก็มาดูโทรศัพท์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน เอาไว้ในกางเกงนะ เอาแค่ 40 นะครับ ห้ามเกิน 40 นะ ไปครับผม เบาๆฮะ ชิวๆฮะวันนี้ นิ่มๆไป ยาวไป ยังไม่ถึง 40 นะ เราต้องดูข้างหน้าไปด้วยละเริ่มแตะ 40 แล้วนะครับผม เริ่มจะแตะยังไม่แตะถึงดีนะฮะ ยังไม่แตะถึงตัวเข็มมันเลยนะฮะ เอาละอันนี้ 40 นะครับ 40 ของจริงละ 40 ของจริง ไม่รู้ว่า GoPro ได้เท่าไหร่นะฮะ แต่นี้ 40 ของจริง ตอนนี้เริ่มลดลงมา วิ่งเหมือนเดิมละเอา ดูทุกคน ไม่รู้ว่า GoPro เท่าไหร่นะฮะ เห็นไหม 40 40 นะครับผม โอเค เราวัด 40 เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมาวัด 101 นะครับ 40 เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมาวัด 101 แต่ก่อนที่เราจะไปวัด 101 เราต้องมาดูของ 40 ก่อนนะฮะ ว่าหน้าไมค์ 40 ของน้องสนิมเนี่ย มันได้เท่าไหร่ของ GoPro นะครับ แล้วก็เราจะมาดูของโทรศัพท์ด้วย โทรศัพท์ได้ 53 นะครับ ได้ 53 นะครับผม ก็ เปรียบเทียบ ถ้าเอามาเปรียบเทียบกันนะก็คือ แข็งกว่า GPS โทรศัพท์ 13 เลยนะครับ แข็งกว่า GPS โทรศัพท์ 13 เลย โอเค เดี๋ยวเราเริ่มใหม่นะฮะปึ๊บ แล้วก็อันนี้จะวิ่ง 101 นะครับผม เดี๋ยวเรามาวิ่ง 101 กัน เดี๋ยวเราไม่รู้ว่า GoPro ขึ้นหรือเปล่า ถ้า GoPro ขึ้นก็ดีนะฮะ เราจะได้เห็นไปด้วย วิ่ง 101 นะฮะ เข็ม หน้าไมล์ของน้องสนิมต้องชี้ 100 นะครับผม เราจะได้รู้กันว่ามันอ่อนหรือมันแข็งเยอะนะครับ
No make sound. I love the pain. It sets me free. It's wrong, I can't make right. I love the butterfly, you said myself that this is the last. It's wrong, I can't make right. Slipping off in the moonlight when I knew that you. I hurt Myself for you. On the ground, I know the truth. I know the truth. Ooh, now. On the ground, I know the truth. Oh, the truth.
ถึงแล้วนะครับผมแต่ไม่รู้ว่า มันขึ้นเท่าไหร่ของ GoPro แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูของโทรศัพท์กันนะฮะ
As you say those
เดี๋ยวขอจอดด้านหน้านี้นะครับผม เราจะได้รู้กันของโทรศัพท์เท่าไหร่ โอ้โห ของโทรศัพท์ ไป119นะฮะจะ120อยู่แล้วจะ120 GPS อยู่แล้วนะครับผมแค่หน้าไมล์วิ่งหน้าไมล์100นะฮะเท่ากับ119 GPS โทรศัพท์แล้วก็เป็นiPhone 12 Pro Max ด้วยนะครับผมที่พี่ใช้นะฮะนี่ iPhone 12 Pro Max ด้วยนะครับผมเห็นไหม ก็ตีว่าเกือบ120อ่ะ ถ้าวิ่ง101หน้าไมล์ของน้องสนิมเกือบ120 GPS นะครับก็เปรียบเทียบได้เสมือนกับว่า แคมทอสเตอร์ของเราถ้าวิ่ง120เนี่ยหน้าไมล์จะปาไป104หน้าไมล์พาไป104กว่าเลยนะถ้าวิ่งได้120 GPS เนี่ยแคมทอสเตอร์นะครับผมหน้าไมล์จะพาไปเกือบ104หรือ140กว่าเลยก็ว่าได้นะครับก็แสดงว่าหมายถึงว่า ก็เปรียบเทียบได้ว่าก็คือหน้าไมล์น้องสนิมอาจจะแข็งกว่าพวกเวฟ110เยอะเยอะเยอะพอสมควรนะครับแต่มันแข็งกว่า GPS แน่นอนกว่าเกือบ20นะครับแข็งกว่านะ อันนี้วิ่ง101อันนี้วิ่งเกือบ120นะครับ GPS นะครับผมโอเคก็ถือว่าแข็งมากๆนะครับผมก็บังลมใครๆก็รู้อยู่แล้วว่า ถ้าเพิ่มสเตอร์ถ้าลดสเตอร์หลังถ้าเพิ่มสเตอร์หน้ามันแข็งอยู่แล้วแต่นี้เราไม่ได้เพิ่มหรือลดสเตอร์ไม่ได้เพิ่มสเตอร์หน้าหรือลดสเตอร์หลังเราคงที่เราจะเอาไปดันโลกันนะครับผมก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผมโอเคก็อยู่ประมาณนี้เนาะ ก็ เดี๋ยวขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับผมเพราะว่าใกล้จะมืดแล้วครับ ไป let's go ก็นานๆขับมา ขับทั้งทีก็ เดี๋ยวไปจอดถ่ายรูปสักนิดนึงนะฮะ เพราะว่าไม่ได้ลงรูปน้องสนิมมานานแล้วนะครับผม ก็ตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาแวะถ่ายรูปตรงนี้นะครับ โอ้ยหลุมเยอะจังวะ เพราะว่ามันเป็นทะเลสวยมากๆนะครับผม เอาตรงนี้ดีกว่า นี่ ก็นานๆได้จับทีขอถ่ายรูปสักนิดนึง <laughs> โอเคครับผมไป เดี๋ยวขอตัวถ่ายรูปก่อนนะ โอเคครับผมก็ ถ่ายรูปเสร็จไปที่เรียบร้อยนะฮะก็ นานๆได้จับทีก็รู้สึกดีละโอเคนะครับก็ ช่วงพี่เนี่ยพวกเนี้ยมันก็ไม่ได้ไปไหนหรอกครับเพราะว่าโควิดยังระบาดแบบนี้ก็ อดไปก่อนนะครับก็ยังเลยต้องถ่ายคลิปอยู่กับบ้านอยู่ที่เพราะว่าช่วงนี้โควิดกำลังมาขนอมเลยนะครับผม ก็เอาใจช่วยกันแล้วกันเอาใจช่วยคนไทยด้วยนะครับ นะฮะ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็มาวัดให้ดูแล้วว่าแข็งกว่าหรืออ่อนกว่า GPS นะครับผมก็ได้เห็นกับตาแล้ววัดกันแบบสดๆนะครับผมไม่ต้องตัดต่ออะไรกันเลยนะครับ โอเค วันนี้บรรยากาศดีมากขอตัวลากันไปก่อนนะครับบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่นะครับ บาย